สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ วันนี้บ้านสวนมาเก็บบวบหอมค่ะคุณผู้ชม มาเก็บบวบหอมไปผัดค่ะ บวบหอมนี่ผัดอร่อย วันที่ 1 กันยาแล้วค่ะ เข้าฤดูฝนเต็มตัวแล้ว พายุก็จะเข้าฝนก็จะตกรินติดต่อกัน 2-3 วันประมาณนี้แหละ สิงหากันยาตุลาจะเข้าฤดูฝนเต็มตัวค่ะ จะทำให้ฝนตกรินแฉะ ผลไม้ของเราก็จะเกิดโรคเนาะ เพราะว่าฝนตกติดต่อกัน ชื้นแฉะ ผลหมากรากไม้ก็ บางอย่างก็จะเน่าตาย บางอย่างก็เกิดโรคเกิดเชื้อรา นี่ค่ะทุเรียนค่ะ ทุเรียนก็ได้น้ำฝนมาก ใบเก่ของเขาเป็นแบบนี้ อันนี้ใบอ่อนค่ะ นี่ค่ะกำลังแตก นี่ค่ะกำลังแตก ช่วงนั้นเป็นฟักทองเป็นบวบคุมค่ะ คุมแบบหายใจไม่ออกเลยพ่อบ้านก็เลยมาตัดออกละ ตัดเครือตัดอะไรออก เพราะว่าเราปลูกคุมช่วงนั้นมันแห้งมันแล้งเนาะเราก็ปลูกคุมแล้วทีนี้ไม่ได้มาดูแล ก็เลยคุมต้นผลไม้ ทีนี้ก็เริ่มมาตัดแล้วค่ะ มาตัดมาดูแลละ พาชมสวน ช่วงหน้าฝนเต็มตัวค่ะ อย่างนี้แหละค่ะรกๆชื้นๆ อันนี้เป็นเขาเล็กๆค่ะ ขึ้นไปได้หนึ่งเหนื่อยเหนื่อยพอดีค่ะ บนนู้นจะเป็นพริกขี้หนูค่ะ เพราะว่าไม้หักไม้อะไรไม้มันผุมันหักพริกขี้หนูก็จะขึ้นเป็นกลุ่มๆหย่อมๆเยอะค่ะ อันนี้ชะอมค่ะ ดูสิคะ ปล่อยให้เป็นแบบสูงใหญ่ เดี๋ยวหมดฝนก็ตัดค่ะ หมดฝนก็ตัด นี่แหละค่ะสวนผสมผสานก็จะเป็นลักษณะนี้แหละค่ะ คนดูแลคนเดียวค่ะ วิ่งไปวิ่งมาเนาะตัดหญ้าตรงนู้นตรงนี้ขึ้น ดูแลตรงนี้ตรงนู้นรกอยู่อย่างนี้แหละค่ะ เข้าฤดูฝนเต็มตัวแล้ว 1 กันยา ฝนตกลินแฉะบวบก็เป็นค้างบวบเก่าแล้วก็เม็ดเขาร่วงหล่นลงมาแล้วขึ้นค่ะคุณผู้ชมขึ้น แล้วก็เขาเป็นลูกแล้วบ้านสวนก็จะมาเก็บไปผัดค่ะ ผัดก็ผัดใส่ไข่อร่อยค่ะ บวบหอมผัดใส่ไข่อร่อย ทั้งรกทั้งชื้นแฉะ อันนี้เงาะค่ะ เงาะบ้านสวนตัดยอดเขาไว้ เริ่มแตกละ นี่ค่ะ มีหนึ่งยอดเนาะ เราตัดแล้วนี้ก็จะได้สองแขนงสองกิ่งแบบนี้ ค่ะ เงาะ ฟอร์จูนชอบกินเงาะมากเลย มะละกอ มะละกอก็เริ่มติดดอกละ ติดดอกแล้วค่ะ หญ้าที่ขึ้นแบบนี้เราก็ใช้วิธีตัดเนาะ ใช้วิธีตัด เพื่อให้เขาคุมดินแล้วก็รากของเขาจะได้ดึงดินไว้ ไม่งั้นฝนตกซะ ไหลเป็นทางเลยค่ะ ไหลเป็นทางเลย เพราะว่าน้ำลงมาจากเขา ฝนกำลังตกลินยุมยุมยิ้มยิ้มค่ะ แฉะแฉะ เก็บบวบกองไว้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บบวบใส่ถุง บวบหอม บวบหอมนี่ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้หลายเดือนค่ะ เก็บกินได้ 4-5 เดือนเลยนะคะ บวบหอมของเรา วันนี้เอาถุงมาลูกเดียวว่าไม่มีอะไรเก็บ <laughs> นึ่งกับน้ำพริก ผัดแกง อร่อย บวบหอมบ้านสวนชอบค่ะ ว่าอร่อยดี อ่อน นี่ค่ะ ขูดเอาผิวของเขาออกนะคะ ขูดเอาผิวออกแล้วก็หั่นผัด ลูกกำลังดีค่ะ นี่ค่ะ <laughs> สวย เนี่ยบวบหอมค่ะ มีกลิ่นหอมรสหวานค่ะ ไปค่ะ ไปชมผลไม้อย่างอื่นกันค่ะ ว่ามีอะไรแบบที่เขาตายมั่ง มะละกอแขกนวลค่ะมะละกอแขกนวล ต้นน้อยหนาก็เริ่มแตกแล้วแตกยอดค่ะ มาอัปเดต ทุเรียนมูซานคิงสิ นี่ค่ะ มูซานคิง เริ่มแตกยอดแล้วค่ะ ถ้าเขาเริ่มแตกยอดแบบนี้ก็แปลว่ารากเขาเดินแล้วค่ะรากเดินดีแล้วค่ะนี่ค่ะ ทุเรียนมูซานคิงค่ะ เอามาปลูก2ต้น ต้นนู้นยังไม่แตกยอดค่ะ มาดูทุเรียนก้านยาวต้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ ทุเรียนก้านยาว ทุเรียนต้นนี้รู้สึกว่าจะ3 ปีแล้วค่ะคุณผู้ชม3 ปีละ ปีนี้ปีที่3นี่ค่ะ สวนที่นี่ถ้าหน้าแล้งนี่จะแข็งแห้งมาก เพราะเป็นดินเหนียวปนหิน ถ้า ช่วงหน้าฝนนี่ก็จะ แฉะแล้วก็เละค่ะ ดินที่นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ค่ะ ทุเรียนก้านยาวค่ะ พ่อบ้านตัดยอดละ ตัดยอดสกัดให้ต้น ใหญ่ละโคนใหญ่ละ แตงไทยก็นี่ค่ะ แปลงของแตงไทยเก็บไปกินเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะ แตงไทย แตงไทยฝนตกหนักเนาะก็ไม่ค่อยหวาน พอกินได้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะแตงไทย นี่ค่ะ พันธุ์นี้พอกินได้ค่ะ มาดูทุเรียนมูซันคิงต้นนี้นี่ค่ะ มูซันคิงต้นนี้ค่ะนี่ค่ะ ก็เริ่มจะแตกเหมือนกันเริ่มจะแตกยอดเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ พามาอัปเดต สวน ผลไม้ผสมผสาน พามาเก็บบวบ อันนี้คือกระเจี๊ยบค่ะ คุณผู้ชมกระเจี๊ยบใหญ่ที่เราต้มกินน้ำของเขานะคะนี่ค่ะ กระเจี๊ยบเกษตร แบบลูกดกมากๆนี่ค่ะ คือกระเจี๊ยบ ไม่ใช่กระเจี๊ยบบ้านกระเจี๊ยบป่านะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เก็บ แตงไทยกินไปแบบลูกสวยๆดีๆแล้วก็เก็บกินจะหมดแล้วพ่อบ้านก็จะมาตัดหญ้าให้หมดแล้วค่ะ ตัดหญ้าให้เตียนแบบว่าแกจะมาดูแลต้นน้อยนา แล้วก็ต้น ผลไม้ที่ปลูกผสมผสานไว้แถวนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็พามาสวนค่ะ เพราะว่าไม่ได้มาหลายวันแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ้านสวนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่